ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้อยากจะมาแนะนำ Collagen ที่ได้ลองมาใหม่ ทีนี้อยากจะมาบอกว่า นางดียังไงนะคะ คือว่าที่ชอบเลยเนี่ยศึกษามาก คือว่านางเป็น Collagen ที่ทำมาจากปลาทิลาเปียจากประเทศญี่ปุ่นที่สะอาดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคืออยากจะบอกว่ามีกลิ่นหอมของ Collagen อ่อนๆทำไมถึงต้องมีกลิ่นหอมของ Collagen อ่อนๆนะคะ เพราะว่า หลายๆตัวที่เคยลองมาเนี่ยเราต้องมีข้อสังเกตด้วยเนาะว่า Collagen เนี่ยถ้าไม่มีกลิ่น Collagen เลยก็จะใช่ Collagen หรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็ Collagen ที่มี Collagen ที่คาวมากๆเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยนางสกัดจากปลาทิลาเปียที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะอยากจะบอกว่าเลิศมากๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีกลิ่นหอมของเบอร์รี่ด้วยอันนี้ชอบเป็นพิเศษนะคะสำหรับใครที่ยังไงมีปัญหาเรื่องผิวเนาะก็ไม่ว่าจะเป็น ผิวหน้าจุดด่างดำหรือว่าผิวกายเนี่ยแห้งกร้าหรือว่าดำคล้ำนะคะเราก็ต้องทาน Collagen เนี่ยเสริมเข้าไปอ่ะพูดมายาวมากแล้วแต่อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าที่นิวมาแนะนำวันนี้คือตัวไหนนะคะนี่เลยนั่นคือตัวนี้นะคะนางชื่อว่า Amsel Collagen Plus 10,000 มิลลิกรัมนั่นเองนะคะตัวนี้นี่อยากจะบอกว่าเป็น Collagen เกรดพรีเมียมนำเข้าจากนิปปิประเทศญี่ปุ่นละลายน้ำง่ายมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกลิ่นไม่คาวมากแต่ว่ามีกลิ่น Collagen อ่อนๆด้วยนะจ๊ะเงี้ยแต่ว่าก็อ่ะ มีส่วนผสมของเบอร์รี่นะคะแล้วก็สตรอเบอรี่ด้วย เปิดมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะอย่างนี้นะก็เดี๋ยวจะมาชงให้ดูแล้วกันเนาะ จะมาชิมให้ดูนะคะให้คนอื่นอิจฉาเล่นๆว่า มันอร่อยแค่ไหนอย่างนี้นี่นะคะ ก็ ละลายน้ำง่ายมากๆนี่เห็นปะ โอเค หลายคนเนี่ยอาจมองข้ามการดื่ม Collagen นะคะนิวว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะเพราะว่ามันทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็ขาวใสขึ้นเนาะผู้หญิงทุกคนหรือว่า หลายๆคนเนี่ยก็ต้องอยากผิวใสอยากผิวชุ่มชื้นสุขภาพดีแน่นอน ทานง่ายมากๆสำหรับใครที่ไม่ชอบทาน Collagen ที่มีกลิ่นคาว มากๆนะคะก็ทานตัวนี้ได้ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะตัวนี้เลยจ้าไปแล้วนะบ๊ายบาย Amsel Collagen นะคะ